ตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบ อยู่ที่เจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นวันแรกของการประชุม IPU นะครับ และในการประชุมตอนเช้าวันนี้นะครับ เราก็มีการประชุมในเอเชียนบวกสามนะครับ อาเซียนบวกสามก็คือ ประเทศในอาเซียนแล้วก็บวกญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็จีนนะครับ แล้วก็มีการพูดถึง issue ต่างๆที่สำคัญกับภูมิภาคนะครับ และที่สำคัญก็คือเราได้ประเทศไทยได้ nominate นะครับ ให้คุณกัณวีร์ สืบแสงหรือว่าสสนนท์ของเราให้กลายเป็น member ของ IPU ในเรื่องเกี่ยวกับการเสริมสร้างนะครับความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ International Humanitarian Law หรือว่าเรื่องของกฎ กฎหมายมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับ และสำคัญกว่านั้นก็คือว่าเมื่อประชุมในอาเซียนบวกสามเสร็จแล้ว เราก็ประชุมวงใหญ่ขึ้นนับในเรื่องของเอเชียแปซิฟิกซึ่งรวมประเทศอย่างอินเดียปากีสถานออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วยนะครับ และคุณกัณวีร์ก็ได้รับความไว้วางใจให้กลายเป็นตัวแทนของพวกเราครับ นี่เป็นอีกก้าวหนึ่งของการยกระดับสภาไทยให้เข้าไปสู่ความเป็นสากลนะครับ และพวกเราเชื่อมั่นว่าสสกัณวีร์มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ส่งเสริมนโยบายที่เป็นจริงได้ในบทบาทนี้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ ประเทศไทยครับ